ปาระเบิดแม่ซะด้วยเพื่อนเก่งจังเก่งจริงนะตัวแค่เนี้ย เออ ถล่มผู้เล่นใหม่กันดีกว่าครับทำอะไรเพื่อนเขาเข้ากันมาแล้ว หมดยังอ่ะ หมดยัง สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านผม gongza กันอีกแล้วนะครับวันนี้กลับมาที่เกม Battlefield สองพันยี่สิบสอง ครับวันนี้ก็เป็นวันที่เป็น Worldwide นะเปิดแบบทุกคนที่ซื้อเกมนี้สามารถเล่นได้แล้วนะครับผมวันนี้ก็ <laughs> จะมายิงผู้เล่นใหม่กันครับ <laughs> ว่า ผมนี่ รอวันมายิงผู้เล่นใหม่ผู้เล่นที่ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีปืนแบบเราเรามีอุปกรณ์ครบบอกเลยว่ายิงกันดูเดือด <laughs> Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ ขับดีๆเป็นไหมเฮ้ยข้างหลังมีรถป่ะ เฮ้ยมาว่ะ พวกนายกล้ามาลุยกันขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ เออเอาดิเพื่อน เออ พวกนายเก่งกล้าสามารถกันขนาดนี้เลยอย่างโอ้อันนี้สู้ไม่ได้ เราแค่ขับไว้ใกล้แล้วก็บอกว่าไว้เจอกันครับ <laughs> ไปก่อนละเปิดควันก่อนเหมือนขวามือจะมีรถด้วยนะ เป็นรถที่เราน่าจะยิงได้ครับ ขวามือไม่รู้ แต่รู้ว่ามีคนครับ ไง ให้ผู้เล่นใหม่ได้รู้ว่าอย่ามาแย่โอ้อันนี้สู้ไม่ได้ครับ ไปละครับ เฮ้ยใครใครจะ ใครโดนผู้เล่นใหม่ยิงผมอะยิงผู้เล่นใหม่ดิครับ ผมมายิงผู้เล่นใหม่อยู่แล้วครับ บอกเลยผู้เล่นใหม่อะของชอบผมเลย ว่าไงเพื่อน นี่ของจริงเขาเล่นอย่างนี้เพื่อนบอกเลยว่าอุ้ยศัตรูข้างหน้ามี เอาข้างหน้าก่อน เห็นในมินิแมปอุ้ยเห็นทะลุเห็นทะลุ อยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งไปไหนไปไหนอะเพื่อนเพื่อนไปไหนครับ เอ้า ผมมองป้อมด้วยอ่ะเสียใจไม่เอาโดนเลเวลหนึ่งย่ำนะ เนี่ยผมโดนเลเวลหนึ่งยิง <laughs> ผมมาละจ้า สแกนก่อนเลยอิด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  อ้าวเพื่อนเราเองนี่หว่า I see you นะจ๊ะ see you นะ เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ มันแอบอยู่ แฮ่ แฮ่ แอบอย่างนี้ไม่ดีเลยนะจ๊ะ ก็นี่เปิดเวอร์ไวแล้วนะ เปิดเต็มแล้วนะ มาดูว่าจะมี มีอะไรหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมยิงไม่โดนเลยครับ สองตัวดิครับ โอ้ยิงผู้เล่นใหม่นี่มันมันจริงๆ รู้สึกว่าเรามีพลังครับ อ่าเขาเรียกว่าเก็บเก็บประสบการณ์นี้ไว้นะครับ ยิงกับคนที่เขาสู้เราไม่ได้อะเออเราภูมิใจครับ ลุยเลยดิครับรออะไรอ่ะเอานี่อะไรอ่ะเพื่อน อุ้ยเห็นนะ อุ้ยเห็นนะยิงทำอะไรอ่ะเพื่อน ข้างหน้ามีคน ยิงอะไรเพื่อน ยิงอะไร อุ้ยสไนยิงมา ไม่เอาเพื่อนระเบิด เข้ามาไปเลย ซ้ายมาป่ะเอาเพื่อนเราเองโอ้โดนระเบิดด้วยป่ะเพื่อน โดนระเบิดอยู่อ่ะ ไหนวะเหมือนซ้ายมาปะ เหมือนซ้ายมีอ่ะ ซ้ายบนปะ นี่นี่ข้างหน้าข้างหน้ามีข้างหน้ามี สวัสดีครับ <laughs> ลอดช่องปิดละ ให้แค่นี้แหละวันแรกของเกมเปิดเนี่ยผู้เล่นใหม่คือเหนื่อยมากครับจริงๆคือมาแล้ว คือมาแล้วก็ตายอย่างเงี้ยครับโอ้โหไงล่ะ บอกแล้ว step มันต่างกับ step อะ step you know you know step <laughs> ผมเอากระสุนแรงมาดีกว่าจะได้ยิงแล้วได้เปรียบครับ damage แรงกว่า ดีเพื่อน อุ๊ย ง่า ผมโดนเลเวลหนึ่งยิงอุ้ย หลังหลังเต็มเลยหลังเต็มเลย โอ้หลังเต็มเลยแล้วก็เพื่อนก็ kill อย่างเดียวเลย assist รัวๆ โอ้คอนเทนเนอร์มันไกลไกล เวลหนึ่งอีกแล้ว เฮ้ยเจอเวลหนึ่งเจอเวลหนึ่งต้องยิงเวลหนึ่งดิ เหมือนขวาก็มี ขวามีอยู่อะ ไม่ตายเพื่อน งงงงใครยิงมาผีหลอกผีหลอกเปล่า มาหมดแล้วอ่อน ตาย โอเค มาดิครับเพื่อนฮัลโหล มา เสียงคนเลเวลหนึ่งมีคนมาอีก อยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละ ตาย ยังไม่หมดนะ อยู่ไหนวะ มันมาเรื่อยๆว่ะทุกคน ได้ดิ ไม่โดน อ่า sniper แน่นอนเล็งผมอย่างนี้รถถังเรามาช่วยแล้วปะ รถมันอยู่ข้างในเหรออ๋อเห็นละ ข้างในหรือข้างบน เห็นแล้วครับ โอ้มุมนี้เสียเปรียบมุมนี้เสียเปรียบเก็บก่อนเก็บก่อน บ้าเอ้ย ปิดก่อนปิดก่อน อ้ามัน the best เช็ดแม่ มาแล้วเพื่อนสวัสดีครับ ว่าไงครับเพื่อน ข้างหน้ามีอีกปะ เอ้ยมีอีกมีอีกเพื่อนมีอีกข้างในมีอีก แอบทำอะไรเพื่อนฮัลโหล ขวาเคลียร์ โอ้ยผมยิงไม่โดนโทษโทษเพื่อนผมยิงไม่โดน <laughs> เฮ้ยมันเลเวลสี่เหรอเอ้ยสามเอ็ดสามเอ็ดโอเคนี้ไม่เป็นไรผู้เล่นใกล้เคียงกันไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ อุ้ยมีคนขับรถเย้ยไม่เอาเพื่อน ไม่ต้องมานี่ทำอะไรอ่ะเพื่อนฮัลโหล คือเพื่อนจะขึ้นข้างบนใช่ไหมล่ะไม่ต้องขึ้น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  <laughs> เออ สุดยอด อ๋อเพื่อนเพิ่งเรียกเรียกของลงมาคงแบบเฮ้ยเมื่อไหร่ของจะลงมาวะ ไม่ทันแล้วเพื่อน <laughs> ตายก่อน มาที่ อี สอง แล้วนะจ๊ะผมเห็นคนละ สวัสดีเพื่อนๆอ้าฮ่า เอาสุนหมด อุ้ยปาระเบิดมากับโดน มาฮ่ายิงฟรีสปอร์ตโอ้ยข้างบนอันหนึ่งเพื่อน ไม่น่า reload ปืนเลย <laughs> นึกว่าหมดแล้ว <laughs> เลเวลหกเลเวลหกก็ยังเป็นผู้เล่นใหม่อยู่ ไปเลยเพื่อน ถึงเวลาเก็บคิวผู้เล่นใหม่ มาแล้วจ้ารวดเร็วทันใจ ขวาก็มีซ้ายก็มีว่ะ เอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน อ่าเล็งอะไรกันอยู่วะเพื่อน เฮ้ยเคลียร์ว่ะในนี้เคลียร์ละ โอเค มีคน มาหลายทางจังวะฮัลโหล ยังไม่กล้ายึดเลยอ่ะมันมาหลายทางมากเลยมีคนเข้ามาอีกแล้ว เยี่ย เพื่อนฝากคุ้มกันด้วยเพื่อน ตาย ปิดก่อนปิดก่อนปิดปิดไม่ได้ด้วยไม่เป็นไร ผมเรียกน้องหมามาช่วยดีกว่าแต่น้อยช่วยยิงได้อ่าโอเค เออผู้เล่นใหม่อาจจะไม่รู้เรียกเรียกยังไงด้วยเออเราเราได้เปรียบเขาเราได้เปรียบเขา เหรอ มองอยู่ครับ <laughs> ผมมองอยู่ ตรงนี้ไกลๆมีอ่ะมีตัวหนึ่งเฮ้ยเพื่อนเรามาช่วยแล้วเพื่อนเราช่วยคนหนึ่งละ อันนี้หมาใช่ไหมโอ้เสียงหมานะ ขวามือมี ตาย น้องหมาช่วยยิงด้วยนะครับถ้าน้องหมาเห็นน้องหมายิงได้เลยครับ ตาย ยิงมาเลยเพื่อน ตายอุ้ยเพื่อนตาย มีเพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้ว ข้างบนเหรอ ตาย นายอยู่โอ้ โอ้อยู่ข้างบนอ่ะผมกลับมาที่ อี หนึ่ง มันอยู่ข้างบน เอ้ยเอาโดนได้ไงวะน่ะ ไอ้บนเนี้ยบนเนี้ยหมดยังบนนี้ไปยังไปแล้วดิมันตายไปแล้ว แป๊บนึงเพื่อนโหลดอยู่ ไม่โดนเลยดิไม่โดนเลยดิของจริงเขายิงกันอย่างงี้ <laughs> เออ เออ ปากเปล่า ความบ่อยก่อนอุ้ยสายมือมาสายมือมาได้ยินเสียงอยู่ ตายมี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 สายมือมีอีก ยิงกดไปก่อนเคเคลียร์ยึดได้ละยึดได้ละ ฝั่งนู้นก็มา อ่าอุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นหิวก่อน ต้องมาชาร์จแน่ชาร์จแน่ชาร์จแน่ เพื่อเรายังเพื่อเรายังยื้ออยู่ว่ะตรงนี้ตรงนี้ได้อยู่ มันอ้อมหลังมาแล้วอ้อมหลังมาแล้ว หนึ่งตัวข้างหน้าครับ ตาย ตายสวยอยู่ โอเค ข้างหน้ามีคนเพื่อน เข้าไปแล้วจ้า ตาย เย้ยมันจะปาระเบิดใส่เลยอ่ะ <laughs> โอ้ สี่สิบห้าคิวกับผู้เล่นใหม่ครับผม <laughs> ดูเดือดจริงๆโอ้ภูมิใจครับยิงผู้เล่นใหม่ได้สนุกครับผม <laughs> โอ้โหอันดับหนึ่งแล้วนะโอ้โหเจอผู้เล่นใหม่ยิงสนุกหนาเลยจริงๆบึ้นบึ้นขับคนเดียวไม่แบ่งใคร อ๋อนักเลงนักเลงอ่ะพี่เดินมาเยอะแล้วพี่ชนหมดอ่ะเพื่อนฝูงพี่อ่ะ โอ้จบละสวัสดีเพื่อนอุ้ย ทิ้งรถทำไมอ่ะมันเป็นคนอย่างเงี้ยเนาะทิ้งรถทำไมเพื่อนอุตส่าห์ขับรถมา ผมว่าตัวเองปะวะ เฮ้ยอุ้ย อุ้ยขับขับเครื่องบินอย่างนั้นเลยเหรอเพื่อน อุ้ย มีคนยิงผมมา อุ้ยอันนี้สู้ไม่ได้กลับก่อนละครับไปละเพื่อนมาเจอกันนะ <laughs> ตายไปเพื่อนโอ้โอ้อยาทิ้งก่อน ทิ้งก่อนทิ้งก่อนนี่ร่อนใส่หน้าด้วยมา อุ้ยงงงงงงคนไทยด้วยอ่ะเจอคนไทยโอ้ข้างหน้าเยอะ เย้ยเพื่อนข้างหน้าอือน่าจะปาระเบิดเลยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ตายแล้วปะหมดแล้วปะไม่น่าหมดดิ ว่าไงเพื่อนสวยสวยอยู่แต่ข้างหน้าน่าจะเยอะอยู่อ่ะ เฮ้ยข้างหลังมา อืมเกือบตาย อยู่ก่อนข้างหน้ามีอีกข้างหน้ามีอีก เออหิวก่อน ได้อยู่อุ้ยข้างหน้าเยอะข้างหน้าเยอะมากข้างหน้าเยอะมาก ความเบิดอีกทำไมไม่คว้างวะ reload ก่อน มันผมไม่เล็งปืนอ่ะ เอ้าผมยิงไม่ได้ทำไมยิงปืนไม่ได้อ่ะ เอ้าผมยิงปืนไม่ได้ What อ่ะยิงได้แล้วยิงได้แล้ว เมื่อกี้ยิงปืนไม่ได้ What แอบอยู่ไหน แอบอยู่ไหนพ่อคุณ ทนายหรือเปล่าน่ะเล็งอย่างนั้นน่ะทนายหรือเปล่าทนายหรือเปล่าตายไปหนึ่ง อ่าผมบอกแล้วเย้ยระเบิดโอ้โห พี่ปาแม่นซะด้วย มาอยู่มาอยู่ฝั่งนู้นกันดีกว่าผมมาอยู่ตรงนี้เนี่ย อุ้ยเยอะจังเลยอ่ะเยอะจังเลยแป๊บนึงแอบก่อนฮิวก่อน โอเค เยอะอยู่นะน่ะข้างหน้า reload ว่าข้างหน้าเยอะอยู่ข้างหน้าเยอะอยู่ ข้างหน้าไม่ว่าอย่าอย่ามาขวาแล้วกันผมดูก่อน อุ้ยยิงฟรีอยู่ว่ะ <laughs> มันปิดประตูใส่หน้าผมด้วยว่ะ เปิดประตู โอ้ ว้าวว้าวว้าว ข้างหน้ามีคนแน่นอนเดี๋ยวผมสแกนนะบอกเลยว่าขึ้นมาเป็นร้อยตัว ป๊าบ เย้ย ยิวก่อนโอ้โหเต็มเลยข้างในข้างในคือเต็มเลยครับ อืม ใครยิงมาวะ อ๋อผมเห็นละ ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้จะยิงตัวนู้น ยิวก่อน ตายยังอ่ะตายแล้วดิ สวยอยู่ อ้าว ยิงกันอย่างนี้แหละครับลงบนนี้ลงบนนี้ลงบนนี้แล้วสแกนนี่เลยโอ้โห เจอเป็นรอยนี่ตัวนี้เวลยี่สิบห้าครับผู้เล่นใหม่ไม่มีแน่นอนผู้เล่นใหม่ไม่มีแน่นอน <laughs> เออสวัสดีเพื่อน เออ <laughs> เออผู้เล่นใหม่ไม่มีแน่นอนไม่ต้องห่วงอันนี้ไม่ต้องห่วงเลย เออไม่ต้องห่วงเลยลงลงดีไหมลงมาแล้วอะถามว่าลงดีไหมแต่ผมลงมาแล้ว กดไปก่อนไม่โดนเลยบ้ายิงอะไรผมเนี่ย ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น ตายตายตาย ปาระเบิดแม่ซะด้วยเพื่อนเก่งจังเก่งจริงนะตัวแค่เนี้ย เออ ถล่มผู้เล่นใหม่กันดีกว่าครับทำอะไรเพื่อนเขาเข้ากันมาแล้ว หมดยังอ่ะ หมดยัง <laughs> คือภูมิใจนะยิงผู้เล่นใหม่ได้เนี่ยภูมิใจครับผมขอภูมิใจนั่นเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งเลยนะ ตรงนี้หนึ่งคนเพื่อนตรงนี้ก็หนึ่งคนเพื่อน น่ามาเลยเพื่อน เพลินเพลินอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย reload ก่อน เปลี่ยนศูนย์ก่อนเปลี่ยนศูนย์ก่อนไม่รีบไม่ร้อนนะ โอเค ไปครับลุยต่อ ลุยซีดิครับรออะไรอ่ะ บีก็น่าจะเยอะอยู่นะ ลุยออเพื่อนอย่าไปตายอย่างนั้นเพื่อน ขวาบนมี ตายบอกเลยโดนชาร์จโดนชาร์จ <laughs> ผู้เล่นใหม่โดนชาร์จโดนชาร์จโดนชาร์จ <laughs> ยิงกันเพื่อน หมดยัง reload เออไปเพื่อน เยี่ยมเลยเพื่อน เพื่อนเพื่อนอยากขวางกระสุนทำไมเนี่ยข้างบนครับ ยิงแล้วเพื่อนมันชอบวิ่งขวางทางตรงนี้หนึ่งคนเพื่อน ตรงนี้ก็อีกอีกนี้ก็อีกตัวเพื่อนตรงนี้ก็อีกตัวตรงนี้อีกตัว ยิงข้างบนก่อนดีกว่าข้างบนเนี่ยผมว่ายังไงต้องโดนผมยิงแหละนะครับเอาตายแล้ววะ โถเอ้ยเสียใจเลย reloading อ่ะฮ่า นามีคน มันจะดันมาแล้ววะ เพื่อนสู้มัน ผมเห็นมาแล้วผมเห็นมาแล้วเพื่อนเห็นมาแล้ว มันมันมันเล่นในนี่วะ มันเล่นอะไรวะ ผมนี้เล่นได้อยู่ ผมนี้เล่นได้อยู่ อุ๊ย เอาเบิดไปเลยเพื่อน ฮิวก่อน โอเคมุมนี้เล่นยากอยู่มุมนี้เล่นยากอยู่ผมว่าต้องอ้อมต้องอ้อมผมว่าเรา เราเป็นฝั่งรับอ่ะผมว่ามุมนี้เล่นยากอยู่ อ้อมน่าจะดีกว่าครับ โอ้ยเพื่อน อ๋อตรงนี้โอ้ยตรงนี้เพื่อนวางนี่ไม่ว่ะ ขอบคุณมากเพื่อนๆน่าจะมีอีกอ่ะ เขาเปิดรอก่อน โอ้ยมุมนี้ไปไม่ได้มุมนี้ไปไม่ได้มุมนี้ไปไม่ได้ โอเคสแกนครับ ไม่โดนเข้ามุมนี้ก่อน ขวามือก็มีตาย ให้มันรู้ว่าปืนนี้ยิงพวกแกได้นะ ไม่ว่าจะไกลขนาดไหน เปลี่ยนศูนย์ก่อน <laughs> reload อืม โอ้มุมนี้เล่นยากอยู่ ผมเข้ามาใกล้แล้วผมเข้ามาใกล้แล้ว ตาย คิวก่อน reload สแกน อ๋อยิงตัวไกลว่ะ เย้ยเพื่อน ดีครับ อุ้ยอะไรเยอะขนาดนี้วะเนี่ย ตาย อู้เยอะไป เยอะไปครับ <laughs> โอ้ assist เพียบเลยปรากฏสแกนทีเดียว เออดิเพื่อนได้อยู่ดีถ้าเพื่อนออกมาได้ ตาย เอาสุดเยอะก่อน ฮัลโหลเฮ้ยเพื่อนตายว่ะ ข้างหน้ามีคนเหรอ สวยเพื่อน ตาย มีอีกปะ เพื่อนเราดันแล้วนี่หว่า โอเค reload ดันไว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  อุ๊ดลูกซอง นี่สู้ไม่ได้ครับมันทัดเดียวตายเลย ไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาฮอลงละเพื่อนเอาฮอช่วยละ โอ้ระเบิดระเบิดแม่นปะเพื่อน เพราะฉันเล่นมาก่อนยังไงล่ะ ของนายมันก็แค่มือไม้ จงเรียนรู้ประสบการณ์ไว้ซะโอ้ปากดีจริงๆ <laughs> พูดไปเรื่อยนะ ลุงหมาฝากจัดการด้วยผมจะอ้อมไปฝั่งหนึ่ง สวยครับ ดันไปดันไป เกือบตายอยู่อะ บอกเลยว่าเกือบตายอยู่ อะไรนะเพื่อนไปแคมป์อะไรในนั้น แหมมันน่าจะก่อสร้างอะไรอย่างนั้นเหรอฮะ สวยเพื่อนโอ้โห เย้ยรถ มันเอารถมา ตายยังวะน่ะ ข้างหลังมีคนเนี่ย อันนี้เป็นฮอ อันนี้ไม่ใช่คน ซ้ายบนมีคน โอ๊ยโดนซ้ายสุดยิงอีก เจ็บใจ เฮ้ยสิบห้าแล้วนะ เก็บไว้อยู่เก็บไว้อยู่ หน้าน่าจะมีคน อ้าวตายแล้วเหรอ โอ้โหอันนี้ไม่ไหว ผมว่าตายง่ายเพราะคนมันเยอะกว่าจุดทีใช่ครับเอาเข้าหัวตามชาติหน่อย ให้แนวไหนผมผมว่า V นัวกว่าแล้วแต่คนชอบครับจริงๆแต่ผมชอบภาคนี้นะ คือภาค V อ่ะถ้าเทียบกันนะผมว่าภาค V มันจะ เล่นยากกว่า อุ้ย บ้าก็เยอะไป จะแพ้แล้วแพ้ไม่ว่า ได้ค่าก็พอ <laughs> quest ไม่สนใจยิงอย่างเดียวเลยครับ เข้ามาหมดเลยครับ ตุ้มมาว่าไม่ดิเพื่อน เอาอุ้ย นึกว่าตายแล้วเอาข้างหลังยิง แต่ก็โอเคครับ <laughs> วิ่งมายิงดูเดือดอยู่ยิงเวลสองด้วยเวลสองเวลสามเนี่ยสนุกสนุกสนุกเหลือเกิน <laughs> สองเกมนี่ยิงเกือบร้อยตัวเลยนะ ตัวเกมลื่นไหมครับ ก็ลื่นลื่นลื่นขึ้นไหมผมว่าเท่าเดิมถ้าถ้าเทียบกับ beta ลื่นกว่าครับ แต่ถ้าเทียบกับตอนถามว่าตอนเปิดเต็มแล้วกับตอนที่ผมเล่นตอน Early Access ไปก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ เอาไปเลย อ้าว วางปาระเบิดเลย แพ้ไปเลยครับผม เจ็ดสิบสาม นะ kill and assist เจ็ดสิบสาม นะครับ อันดับหนึ่งอีกแล้ววะ ของจริงว่ะ
Never had a doubt in my mind.
<laughs>
Don't be sad. This is just how it works out sometimes.
อ๋อ Battlefield
Easy in, easy out.
โอ้มอตายง่ายเพราะคนมันเยอะ มันโดนลุมยิงแป๊บเดียวก็ตายครับ จริงๆภาคเนี้ย เฮ้ย squad play ที่หนึ่งด้วยว่ะโอ้ยิงดูเดือดจริงๆ แค่สองเกมก็สบายใจแล้ว